สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับผมอยู่กับช่องลำนำอีสานครับบ่าวหมู สาวหน่อยคือเก่าครับเอา ดอกแรกแหกหมาน เอฟ ซี มื้อนี้เป็นมือบาครับบ่ได้กรีดยาง เอฟ ซี ได้เข้าป่ามาแต่เช้าครับตีห้าครับเข้ามากับสาวหน่อย สาวหน่อยเลยเอาไฟมานำครับ ดอกแรกงามๆเลย เป็นเห็ดเขาไข่เขียวครับ เอฟ ซี อุ้ยเอาไฟออกนะเจ๊ ไฟขึ้นนั่น นี่ครับสุดยอดเลยครับเอาใส่กระตา ได้หากันต่อครับสาวหน่อยก็ได้มาดอกนึงครับดอกหน่อย เอามาหลุนมาหากันต่อ เอฟ ซี เฮ้ย ว้า นี่แหละครับคันพ่อดอกนึงแล้วก็ย่างวนย่างเลาะเบิ่งสิ เอฟ ซี มีลุ้นครับผมเขตเขตนี่ครับ เป็นวิธีหาเห็ดของบ่าวหมู คันได้พ่อดอกนึงแล้วก็ต้องเลาะเบิ่งครับผม เอา เอฟ ซี มาลุ้นกันต่อครับคันพ่อก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับผม เอาครับ เอฟ ซี ครับ สาวหน่อยพ่อบ้างครับผม บ่าวหมูกำลังย่าง ไปหาสาวหน่อยครับ ดอกไงบ่ เมื่อกี้ โอ้ เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับ เอาเอาสาวน้อย เอากันค่อยได้ย่างหาห้อยเพิ่นเหยียบงาไม้งาหยัง หาว่าสันตัวหมู่เพิ่นมาไต่ มาแต่เช้าก็มาครับเห็นบ่ครับดวงไฟอยู่พุ่นครับ หลายดวง เอฟ ซี พุ่นอยู่ข้างในครับอีก เพิ่นมากันหลายคนใน เอฟ ซี เพิ่นมาแต่เช้าครับเพิ่นมาแต่เช้ามืด บ่แม่นเพิ่นมาแต่ช่วง ตีสามตีสี่นี่ครับไฟอยู่ข้างในพุ่น เป็น ใส่ไฟ ฉายเอาคือสาวหน่อยละ เอฟ ซี เอามาลุ้นมาหาต่อครับหมานกับจะท้ายเบิ่งอีกครับ เอฟ ซี ครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูมาพ้ออีกแล้ว คือว่าขันมาแต่เช้ามันก็สิได้เห็ดดอกงามจังซี่แหละครับพ้อเห็ดดอกใหญ่ เห็ดดอกใหญ่ดอกงามจังซี่แหละ เอฟ ซี เห็ดเขาไข่ครับ บ่าวหมูเอิ้นสาวหน่อยมา เอาเหรอ หากอยู่ว่างเลยบ่นี่สาวหน่อยก็ได้ได้ยินเสียงเฮ้อเฮ้ออยู่ สิละ เอฟ ซี ดอนเนี่ยมันเคยออกเข้ากับย่างเลาะให้มันทั่วกันครับ จะค่อยขามดอนขามนี่ไป เอฟ ซี นี่ครับ บ่าวหมูเอิ้นสาวหน่อยสาวหน่อยกำลังย่างมาครับ ฮะ พ่อบ่เดี๋ยวย่างไปก็ได้ สาวหน่อยพ่อคือกันครับ เอิ้นมาหาบ่าวหมู ย่างย้อนมาหาบ่าวหมูมาพ่อคือกัน เป็นกีมันบ่ นี่ครับ
มันเฒ่าแล้วจ้ะ
เริ่มสิเฒ่าแล้วเมื่อวานบ่เห็น สาวหน่อยพ่อครับ แต่ว่าเป็นดอกงามๆสิเลย เอฟ ซี แข็งๆสิล่ะครับ แต่ว่าเขาสิเป็นดอกบาน นี่ละเป็นหยังคนมาไต่เขาจะค่อยได้ เอฟ ซี มันเป็นจังซี่ล่ะครับผมดอกบานจังซี่ล่ะ เอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟ ซี บ่ให้เสียเวลาครับผมบ่ทันพ้อเห็ด เอฟ ซี แต่ว่าให้เบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ เพิ่นก็เข้ามาหาคือกัน เอฟ ซี หลายครับยามมื้อเช้า <laughs> เป็นมื้อบะมื้อแรก เอฟ ซี บ่ได้กรีดยางครับมื้อนี้เลยเข้ามาแต่เช้ามาเบิ่งภาพบรรยากาศป่าเห็ดในดงครับ นี่ละเพิ่นก็หาอยู่หากินด้วยกันครับ มาแต่เช้าบ่ไง
มาแต่เช้ามาแต่เช้า
โอ้ยเบิ่งมาเบิ่งเห็ดในกระตาเพิ่น เอฟ ซี อ่อนซ้อนเด้โอ้ยปาดถ่ายไปจักรูปกัน
อืม <laughs>
นี่ครับ
ไปเบิ่งถ่ายสุดตา
บ่แม่นสิเต็มพูละตาเลยตินี่ให้เบิ่งแหนะครับ
เอฟซีเจ้าอยู่ไสนี่เดี๋ยวตู้เพิ่นเอาไปเอา
บ้านโคกสว่าง
โคกสว่าง
โอ้ยเต็มกระตา เอฟ ซี สมเพิ่นมาแต่เช้าอยู่
แม่น
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเบิ่งให้เบิ่งแหนะครับหน่อยเอ้ยเบิ่งหน่อยอืม
รถขวนเบิดแล้วไปปัวเอา
โอ้ย เอฟ ซี เอ้ยอืม
มีแต่ไปปัวเอา เมื่อวานมาสี่โมงเช้าได้เท่าไหร่นะเจ็ดแปดดอก
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เอฟ ซี ไปหาไปเฮาเพิ่นย่างย้อนมาพี่เฮาหาย้อนเพิ่นขึ้นไปเอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเห็ดในกระตาเพิ่นนั่นล่ะได้ผู้ละกระตาอีหลี เอฟ ซี คักอีหลีครับ
เฮานี่ล่ะมันได้หลาย
อืม เขามาใกล้ค่อยฮู้ครับเพิ่นเป็นเป็นป้าได้เคยถามทางเพิ่น เอฟ ซี เออบ่าวหมูกับสาวหน่อยหลงนี่โอ้ได้ถามทางเพิ่นเพิ่นมาแต่เช้าครับเออมื้อนั้นหลงผมมาย่างมันเศร้าหลงเลยมื้อนั้นแม่นครับบ่ได้มื้อหลังมื้อหลังมาผมไปย่างในทางเลยย่างย่างให้มันจำเลยถือครับกอกมานี่แหละ <laughs> เอาละครับ เอฟ ซี ครับ สาวหน่อยพอเฮ็ดเขาไข่ครับผม หลังจากย่างกันมาพอสมควรครับตั้งแต่พอซุ่มป่าเพิ่น <coughs> ได้เฮ็ดภูละตา เอฟ ซี เคยถามทางเพิ่นเอาสาวหน่อยเก็บเลยเจ้านี่ครับดอกงาม เอฟ ซี เนี่ยจังซี่แล้วมันงาม เอฟ ซี เฮ็ดบ่ทันบานเนี่ยมันงามอีหลีครับดอกตูมสุดยอดเลยคนหลายครับว่า <laughs> เอามาแต่เช้าก็คนหลายคือเก่า เอฟ ซี หลายคักหลายแน่ครับผู้เพิ่นได้เต็มกระตาก็ได้กันแล้วครับเอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟ ซี ครับอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับสาวหน่อยครับเอท็อปฟอร์มแต่ว่าหลังจากได้บังหันครับพ่ออีกครับ
กำลังน้อยน้อย
กำลังหน่อยๆ เป็นดอกกีครับผมกำลังขึ้นจากดิน เอฟซี
เอาเสียมเก็บรถ
นี่ครับ นี่ นี่ เอฟ ซี ขาแข็งดอกแข็งๆเลย ติดหัวมุมครับนี่ รถเขาเจ้าแล่นผ่านอยู่นี่ครับ เอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟ ซี เอ้ย เอา เอฟ ซี ครับมาพ้อเห็ดหน้าแหลครับหรือว่าเห็ดน้ำหมากกันเอง เอฟ ซี เอาสาวน้อยเก็บรถ
พุ่นดอกหนึ่ง
อืมเปลี่ยนล็อกครับ เอฟ ซี เปิดไม้ย่างให้มันหูครับ เพราะว่าคันฮอดหน้าฝนเห็ดออกแล้วมันจะได้หูครับว่าเราต้องมาหาเห็ดหม่องจังใดครับ เพราะว่าอนาคตมันสิเป็นเห็ดปวกออก เอฟ ซี จะได้หูครับ จุดหมายเดินทางครับ
โอ้เถ่า
เอฟ ซี ในการหาเห็ด
ปะ
เอามาลุ้นมาหาต่อครับผม เอาครับ เอฟ ซี ครับ เป็นบ่าวหมูพ่อ เอฟ ซี เที่ยวนี้มนขี้ไอ้มนขี้ดิน โอ้ยนึกว่าแต่มนขี้ดินครับ เขาเน่าเน่าเต็บเสียบเลย โอ้ผมว่าแต่มนขี้ดินบ่แม่นขาเขายุบโอ้นี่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 เอาบ่ได้ดอกเน่าก็ยังได้ดอกดีอยู่ เอฟ ซี เป็นเห็ดอีหยังนี่ เห็ดหน้าขาวบ่โอ้เห็ดหน้าขาวเห็ดข้าวแป้งกะเทาคือกัน เอฟ ซี โอ้เสียดายเสียดายเฒ่าครับเอ้าบ่ว่ากันตัวใดเพิ่นเฒ่าก็ปล่อยเป็นเสือไปครับ หาเอาตัวดีครับ เอฟ ซี ครับ
เฮ็ดปวกกับบ่พอ
อ้าวเอฟ ซีครับย่างจนเมื่อยจนล้าถอดใจแล้วครับสาวหน่อย โอ้ยหน่อยสิได้กินบ่นี่แค่อันสู้ซื่อๆก็สิหักแล้วนี่
เออมาโลด
โอ้ เอฟ ซี เอ้ยเห็ดปวกครับ <laughs> โอ้ย
โอ้ยฝังไว้เลย
ไปแล้ว เอฟ ซี หัวหลุดขาหลุดครับ โอ้ยสาวหน่อยว่าเห็ดปวกก็บ่พ้อว่าซั่นผู้ใดจมบ่พ้อโลดพ้อแล้วกินบ่ได้ซ้ำ เอฟ ซี เห็ดเน่าครับดอกน้อยพร้อมเอามาลุ้นมาหาต่อครับเอา เอฟ ซี ครับผม หาเห็ดเข้าป่าหาเห็ดซอกหาเห็ดกับสาวหน่อย โอ้ยพ่อแต่เพิ่นครับ
มาเศร้า
เพิ่นได้เป็นกระตา
มาเศร้าก็ได้
นี่ครับ ของบ่าวหมู มาเศร้าก็ได้ซ้ำเก่าได้น้อยกว่าหมู่บ้านซ้ำครับ แต่ว่าไข่แหน่อยู่ได้ดอกใหญ่ครับได้ดอกงามอยู่ได้พ่อปน เอฟ ซี มื้อนี้ไว้ปนกินเองครับผมเอาสรุปคลิป เอฟ ซี ครับ ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสาน เป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูสาวหน่อยทีมงานลำนำอีสานครับ เอฟ ซี ครับ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จากไปกับภาพบรรยากาศป่าดงนี่แหละ เอฟ ซี เอ้ยลุบกุ้งครับลุบกุ้ง ได้ก็ได้ดอนเดียวซ้ำ เอฟ ซี เฮ้อ
นี่ล่ะ
ได้มองเดียวคอรอแล้วก็ย่างจนล่าครับ เอาบ๊ายบายครับผม